โอเคฮะ เมื่อเราเข้ามาหน้า main menu ปุ๊บ main menu อะ มาที่ออนไลน์ได้เลย แต่วิธีการเข้าออนไลน์มันต้องสมัคร register ด้านหน้าก่อนนะ มันต้องสมัครสมาชิกด้านหน้าก่อน ซึ่งวิธีการสมัครเนี่ย ต้องใช้ Gmail เท่านั้น อันนี้บอกก่อนว่าต้องใช้ Gmail เท่านั้นนะ ก็คือ บางคนจะกดเข้าโหมดออนไลน์ไม่ได้ เพราะว่า สาเหตุแรกก็คือ ไม่ใช่เกมแท้ ส่วนสาเหตุที่2ก็คือยังไม่ได้สมัคร ยังไม่ได้ล็อกอินนั่นเอง ก็คือว่าเวลาเรากดเล่นเกม Ride ใน Steam ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างมาให้เราปรับพวก คุณภาพกราฟิกอะไรประมาณนั้นใช่ไหม เราจะเห็นแท็บสุดท้ายเขียนว่า Network อันนั้นคือมันจะให้ เรา create account หรือว่าสร้าง account แต่ account ไออีเมลที่ต้องใช้เนี่ย ต้องใช้เป็น Gmail ของ Google เท่านั้นนะ ใช้ Hotmail ไม่ได้ เพราะว่าผมเคยลองใช้ Hotmail สมัครข้อความในการ ยืนยัน รหัสอ่ะมันไม่ได้ส่งไป Hotmail มันเหมือนไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน มันไม่ส่งไป มันต้องใช้ Gmail เท่านั้นนะ ก็พอสมัครเสร็จอะไรเรียบร้อยก็ใส่ชื่อใส่รหัส สมัครเสร็จก็เข้าไปที่ Gmail เข้าไปนั่นแหละ เข้าไปยืนยัน มันจะมีข้อความมาให้ยืนยัน กดลิงก์เพื่อยืนยัน ทีนี้ เมื่อเรายืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ ก่อนเข้าเกม Ride ทุกครั้งอ่ะ ให้เรา เลื่อนลงมาที่แท็บ Network นั่นแหละ แล้วก็กดล็อกอินก่อน ล็อกอินแล้วรอสักประมาณวิ2วิให้มันขึ้นเป็นสีเขียว ว่าล็อกอินเสร็จแล้วต้องสีเขียวนะ ให้ล็อกอินสำเร็จอ่ะ ถ้าไม่สีเขียว ขึ้นเป็นสีแดง หรือว่ารหัสผิดอะไรเนี่ย แสดงว่ายังเข้าโหมดออนไลน์ไม่ได้ คร่าวๆก็น่าจะเข้าใจกันนะ เดี๋ยวใส่รูปเพิ่มเติม มาอยู่หน้าเมนูใช่ไหม เราก็มาที่ออนไลน์ กดเข้าออนไลน์ รอสักแป๊บ Quick Match ก็คือหาห้องเล่นอัตโนมัติเลย ก็คือไม่ต้องไปหาทีละห้องแยกอยู่ ก็คือจะเข้าไปหาห้องโดยอัตโนมัติเลย Player Ranking ก็จะมี Ranking ของผู้เล่นออนไลน์อ่ะ นี่อันดับ3กับ4คนไทยเห็นเปล่าแม่ โหไอเวนนี่600,000กว่า มึงปั๊มนู่นปั๊มแน่ๆ ไอ้นี่แฮก <laughs> โอ้โห ถ้าไม่แฮกก็เก่งมากๆแหละ โอ้โห อันดับ3กับ4คนไทยนะ นี่ โอเค มาในโหมดต่อไปก็คือ Custom Match ก็คือหาห้องเล่นนั่นเอง เข้าไปปุ๊บก็จะเจอห้องอย่างเงี้ย แล้วกด F5 ถ้าเป็น F5 นะ ก็คือตามยำรายละเอียดเลย F5 ก็คือ <coughs> Refresh หรือว่าไม่ก็กดเข้าไปเลยก็ได้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน <coughs> รอสักแป๊บหนึ่งนะเวลาจอ อย่างที่เห็นสมมุติห้องเนี้ย คือมันมี AI มาเล่นด้วยไง ก็คือจะมีคนอยู่ 3 คน ก็จะมีถ้าเป็นคนก็จะมีชื่อขึ้น ตอนนี้มีอยู่ 3 คน ก็คือถ้าเป็นคน ตอนนี้เขากำลังแข่งกันอยู่ เราเข้าไปไม่ได้นะ เข้าไประหว่างการแข่งไม่ได้ ก็คือเขาสังเกตได้3คนที่เป็นผู้เล่นน่ะ จะนำ AI อยู่อ่ะ ดูในแผนดูในแมป เห็นปะ3คนที่เป็นผู้เล่นจะนำ AI อยู่ ก็คือเขาปรับให้ AI เข้ามาแข่งด้วย แต่จริงๆแล้วผมว่าถ้าจะเล่นกับเพื่อนอย่าให้ AI เข้ามายุ่งเลยดีกว่า เดี๋ยวไปดูว่าวิธีการสร้างห้องสร้างยังไง สร้างเล่นกับเพื่อนนะ แล้วกดที่ Create เลย สร้างห้อง Game Mode ปรับให้เป็น Single Race ก็ได้นะ Championship อย่าเลย เดี๋ยวมันจะยาวไป ปรับให้เป็น Single Race ส่วน Class ปรับให้เป็น Open สาเหตุอะไรที่ต้อง Open เพราะว่าเราและเพื่อนจะสามารถใช้รถรุ่นอะไรก็ได้ CC อะไรก็ได้ มันไม่บังคับไง ปรับให้เป็น Open ไว้ เนี่ย <coughs> จะใช้รถอะไรก็ได้ ฟิสิกส์อันนี้แล้วแต่เลยฮะ แต่ผมแนะนำให้ว่าให้ปรับ Standard มันได้ไม่ยากเกินไปและไม่อ่อนตัวเกินไป <coughs> ส่วน Transmission คือระบบเกียร์ ระบบเกียร์เลื่อนไปเป็นในนี่ก็ได้ ฟรีก็ได้ ฟรีก็คือให้เพื่อนของเราไปปรับเองได้ หรืออันนี้จะบังคับไปเลยว่าจะใช้เป็น <coughs> เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ ก็อันนี้คือจะบังคับนะ แต่ถ้าเป็นฟรีนี่คือให้เพื่อนเราไปปรับเองได้ โอเค ส่วนรอบก็คือ 3 รอบ กี่รอบก็ได้แล้วแต่มากสุด 15 3 ก็พอละ Track Selection ก็คือจะใช้เป็นคะแนนโหวตหรือว่า Random แต่ผมว่าให้เป็นคะแนนโหวตดีกว่า แต่ถ้าเล่นกับคนที่รู้จักอะใช้ host ไปก็ได้ เพราะเราคนเปิด เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องเลือกห้องอยู่ดี AI Difficult ก็คือเนี่ยปรับเป็น No AI ก็คือจะได้ไม่มี AI มามั่ว สุดท้าย private match ก็คือจะปรับเป็น public ก็ได้ หรือว่าจะเป็น private ก็คือล็อกรหัส ก็จะมีให้ใส่ password อะไรประมาณนี้
Shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.